สวัสดีครับ ทาทา channel ผมพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินซอยจุ พี่น้องถามหาหลายๆท่านนะลูกพี่มาหาลูกพี่แนวท่านเอ้าไปใส่มาใส่จังบ่เดี๋ยวมาหากันไปอยู่ใส่มาถามบอกพี่น้องกันนั่น
ผมปัจจุบันมาครับ ก็ไปหาเฮ็ดไร่นานะครับ คือว่าลูกชาวนาเนาะ ก็ต้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ก็มี ได้คอมเมนต์หนึงว่าพวกเจ้าทะเลาะกันบ่คือบ่มาหากัน <laughs> บ่แม่นบ่ได้มีทะเลาะอิหยังกันเด้อพี่น้องบ่มีปัญหาเรื่องนั้นคือว่าลูกพี่เพิ่นก็ไปเฮ็ด หน้าอยู่ช่วงหนึงมันบ่จักเดือน
แม่นครับประมาณ3 เดือนนี่แหละครับ
3 เดือนเพิ่นไปอยู่ไฮ่อยู่นาก็เพิ่งกลับมานี่ล่ะก็เลยมาหามาเล่นน้ำ ซอยจุจัดให้เพิ่นนี่ของมักเพิ่นพี่ ของแท้มนุษย์พริกมาพี่น้องมาดนๆพอกันเดี๋ยวจัดไปเฮ้ย
มาจวดพี่น้องมา
ยาวเลยยาวเลยยาวเลย
กินน้ำกัน
เอาเลย โอ้เขาจักบาทเนี่ย
10 บาท
ป๊าดพี่น้อง อยู่แถวไหนนี่บอกพิกัดพี่น้อง
กีบหมูครับกีบหมูครับ
ปื๊ดพี่น้องพี่ฝ่ามือกลางๆได้เนี่ย ปัด
อยู่
ห่อเดียวกินสองคนเลยเนี่ย
สี่แยกกีบหมูพี่น้อง
นี่แยกกีบหมู ปัดโธ่ไม่ต้องขายอันนั้นกินกันเลย ปัดห่อเดียวอิ่มหอดเบิดหมู่บ้าน มาพี่น้องมา ให้เนื้อสันตับหวาน30 กีบพันตับมือจัดให้พี่น้อง
เดี๋ยวของห้องทองกันคำหนึ่ง
มีผักเม็กลูกโดด ผักอยู่ข้างล่างเอาขึ้นมาได้พี่น้อง ผักกาดหิน ผักซีลาว หอมผักเม็ก
จวดเด้อพี่น้องเด้อ
ตรวจรอบ นี่บ้านมันกินบ่
เหลืออยู่ ไอ้น้ำไม่เมื่อยอยู่ เอามาเหลืออยู่
จัดเลย โลละหลายบาทนะ300 กว่า
พูดแล้ว
เห็นบ่เห็นยังบ่ มันออกมันเที่ยงเห็นบ่เห็น หากินข้างล่างเอา พี่น้อง30 กีบ
โอ้แซ่บคือเก่าพี่น้อง
ผักข้างล่าง ตับหวาน มา1 2 3กันนะไม่ได้เอาดนแล้ว โอ้แก้วคน
โอ้
ดีก็ยัง
ลองหน่อยมันติด
ปาดเงยใหญ่แท้ เงยน้อยๆ <laughs> สวย
เอา หนึ่ง
1 2 3ไป
สอง
แซ่บเลยก็เป็นมั้ง ขอโทษขออภัยพี่น้องที่มากินดิบนะพี่น้องเด้อ มากินเนื้อ
เนาะ
มันเก่าจ้ะ
คือเก่าที่เพิ่น
ครับ
เฮ็ดให้ใจแห้งพี่น้อง
เผ็ดนี่ผมก็บ่ค่อยสู้ปานใดเด้อพี่น้องเด้อ อย่ามาย่องกันกินเด้อ <laughs> แม่นแท้ไปกินกับอันบักสองเศร้านะปากบางๆเนาะพี่เนาะ เผ็ดครับ
อืม อ๋อ
อันนี้ มันพริกบนเอามันตะบานบ่
อืมมัน
พริกเกตของแท้เลยพี่น้อง พริกเกต มันขัวมากปวกหมดไงครับ
พริกเลื่อยมันปลูกเองครับ ปลูกไว้เดี๋ยวพ่อกินนะ
หน่วยเดียวหน่วยหน่อยๆนั่นเนี่ย
หูเรื่องหูเล่าเลย
พี่ครับ ตับสดครับคนนี้พี่น้องมึง เด้งดึงๆเลย
โอ้ยพริกกัดอะไรยังไงเลย อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ
นี่นะพี่น้องผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้ แล้วมันก็ยังเหมือนเศร้าความท้องว่างๆตับนี่ผมอ้วนซ้อนตับลงเนี่ย งามครับ แก้วคมๆ อันนี้ผักกาด อันนี้ผักชี ร้านกาฬสินธุ์ได้พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นปลูกเองเนี่ย เหียนอันเหียนของแท้เนาะ ไม่ต้องล้างกินกับดินเลย
แม่นบ่ งามง่ายอ่ะ
มันปลูกเองมันนี่หั่นตอนบัก จามเหลี่ยมเลยเด้อพี่น้อง อันนี้คือ เพี้ย กรุงเทพ มันไม่ได้กิน มันกินกับต้มเอา
โอ้ย
เป็นไง
แสบแห้งพี่น้องเอ้ย แสบอีหลี
เนื้อใหญ่โพดเด้อ โอ้แก้วคนดีครับ โอ้ เนื้อพลอยเนาะ เนื้อสัน
เนี่ยมันหนุ่มบ่
นุ่ม พี่น้องบ่เนื้อนุ่มบ่นุ่ม สันจักสันใดสันนอกสันกลางสันใน สันขอบ
จากหัวก็เห็ดจังใดไว้มันเนื้อมันคือหนุ่มแห้งเนาะ
งัวพัน
เออคือแม่น
งัวพัน
หัวหากินอาหารนะ
งัว กินอาหารทำ อาหารงัว มันหมูดีกว่า พี่น้อง แก้วคนๆตุ้ยเอาตุ้ยเอาโอ้หัก บ่หลายปานใดในเมืองวันเนาะ
อืม
เอาไหมคือส่งฝืดๆคือส่งฝืดๆเอาไหม
อืม กินอยู่
เอานั่งหนัก ตับรถห้าง อาจจะได้ยินเสียงเพลงเขาเจ้าเปิดได้ไหมเนาะผมบ่ได้เปิดเด้อ โปรดเข้าใจเด้อพวกไอ้ ลิขสิทธิ์ก็ได้
อืม ก็แม่เขาเปิด
เหมือน
สวยสุรินทร์
ว่ามันหิวข้าวบ่ค่อย
อืม
คักพี่น้อง เนื้อก็นุ่มตับก็สด แก้วก็ข้นนี่ล่ะสูตรมันพี่น้องเอ้ย เต็มสูตรเลย บ่เอา
อืม อืม แบบกินก็คักกินได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย
เมียนเนาะอืดฟืด
ยามพุ่นนะไปอยู่บ้านนะเห็นท่ากินแบบ น้ำลายแตก มึงไถนาแล้วมึงแรงนี่
จัดนั่นเลย
จัดเบิ่งกันนะไปกับบ่ทันเนื้อหมดอีก
เขาเจ้าขาแต่ยังง่วง
ขาได้เศร้า ไปบ่ทันหรอกบางมื้อเนี่ย นอกจากเราจะไปซื้อมา ใส่กล่อง เอาไว้
ยิ้มมาได้ก่อน
ยิ้มกันนะ
เอาคำสุดท้ายลำลาพาจากพี่น้องนะ ตับมันหวานพี่น้อง โอ้มึง
เนื้อมันหวาน
ตุยเอา ไป ฮะพี่น้อง แซ่บทุกกรอบพี่น้อง ซอยจุ ตับสดๆเนื้อนุ่มๆ30 กีบพี่น้อง พ่อลูกพี่มัน บ่ได้จวดพ่อมันเพิ่นจังได๋ ก็เลยฝืดๆจังหน่อยเดียว <laughs> พี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันไปด้นๆนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่เดี๋ยวก็จะมาหาลูกพี่เหมือนเก่าครับคลิปนี้พอกัน <laughs> คลิปนี้ขออนุญาตจบไปแค่นี้นะครับคลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีครับผม กดเนี่ยพี่